ไส้อ่อนเลือกให้ดีนิดนึงนะครับ ข้างในเนี่ยต้องเป็นแป้งขาวๆนะครับ อย่าให้มีสีเหลืองนะครับ ถ้ามีสีเหลืองจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติขมนะฮะ ต้องประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ เลือกสีสดๆนิดนึงนะครับ เราก็จะมาหมักด้วยเกลือ แป้งมัน วันนี้ไส้อ่อนหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำส้ม เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เกลือให้แป้งมันละลายให้ดี ไม่ต้องขยำแรงนะครับ หมักไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เครื่องเทศที่จะหมักไส้ก็จะมีกระเทียม วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ รากผักชี พริกไทยขาวเม็ด แล้วก็จะเป็นลูกผักชี แล้วลงเป็นเกลือประมาณครึ่งช้อนชา แล้วโขลกให้ละเอียด ให้ได้ประมาณนี้นะครับ ไส้อ่อนล้างน้ำ สองถึงสาม รอบให้สะอาด เราจะมาตัดแต่งไส้หลังจากต้มเสร็จนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เชือกผูกตรงปลายไส้หน่อยก็ได้นะครับ เราก็ลงเครื่องเทศเพื่อดับคาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ลงเป็นเกลือ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แล้วต้มน้ำให้เดือด ให้เครื่องเทศออกกลิ่น แล้วนำไส้หมูลงต้ม น้ำต้มต้องเดือดนะครับ ก่อนนำไส้หมูลงต้ม แล้วต้มไส้หมูประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ระหว่างรอเราก็มาผสมเครื่องที่จะหมักไส้กันเลยครับ นำเครื่องเทศลงไปแล้วก็ปรุงรสชาติด้วย น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมนี่นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเป็นซอสฝาเขียวหรือว่าซอสปรุงรสนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ก็จะเป็นนมข้นจืด หรือว่านมพองมันเนยนะครับ ลงไปเลย แล้วคลุกเคล้าละลายรสชาติให้เข้ากัน แต่งสีสันให้สวยงามด้วยสีผสมอาหารสีส้มแดงนิดหน่อยพอนะครับ หรือท่านผู้ชมอยากให้สีเข้มสีค้ำก็ใช้เป็นซีอิ๊วดำได้นะครับ พอไส้ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตักขึ้นพักให้เย็นนิดนึงนะฮะ แล้วก็มาตัดแต่ง นี่นะครับ ส่วนที่อยู่ด้านในนี้นะครับ จะทำให้ไส้ย่างของเรานุ่มฉ่ำไม่แห้งแข็งกระด้าง อย่าล้างออกนะครับ ตัดแต่งเป็นชิ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ย่างขายเป็นชิ้นๆไป หรือว่าจะตัดเสียบไม้ย่างขายเป็นไม้ก็ได้นะครับนำไส้ลงหมักคลุกเคล้าให้รสชาติเข้ากันให้ดี หมักทิ้งไว้ประมาณ สองชั่วโมง หรือข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ พอได้แล้วก็นำมาเสียบไม้ เชฟชาติจะย่างให้ชมสองแบบเลยนะครับ นี่นะครับ เสียบไม้ประมาณนี้นะฮะ ห้าถึงหก ชิ้นก็ได้นะครับ ได้แล้วนำมาย่างใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนในการย่าง ระวังไฟจะลุกนะฮะ ใช้เป็นขี้เถ้ากบถ่านไม่ให้ไฟแรงมากก็ได้นะครับ พยายามกลับไส้บ่อยๆ ย่างไส้ให้มีความเกรียมนิดนึงนะฮะ ถึงจะอร่อย แบบไม้ก็ย่างเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนน้ำจิ้มแจ่วก็เลือกได้ตามชอบ ไม่ว่าจะเป็นแจ่วมะนาว หรือว่าแจ่วมะขาม หรือจะเป็นแจ่วสูตรน้ำตาลเคี่ยว หากทำขายเชฟชาติแนะนำให้ใช้สูตรน้ำตาลเคี่ยวนะครับ จะเข้ากันมากๆ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ